สวัสดีค่ะนักเรียน คาบเรียนนี้เป็นคาบเรียนวิชาภาษาไทยสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องคำวิเศษค่ะ โดยคุณครูปัทมาธีระทวีสุขค่ะ คำวิเศษนะคะ หมายถึงคำที่ทำหน้าที่ขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยาหรือคำวิเศษด้วยกันเองค่ะ เพื่อให้เนื้อความนั้นชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับคำวิเศษที่ขยายคำนามนะคะ ครูขอยกตัวอย่างหนึ่งประโยคนะคะ พราหมณ์เฒ่าเป็นคนเจ้าปัญญา พราหมณ์เฒ่าเป็นคนเจ้าปัญญา นักเรียนสังเกตตัวอักษรหรือคำที่เป็นสีชมพูนะคะ คำแรกคำว่าเฒ่าค่ะ คำว่าเฒ่านี้เป็นคำวิเศษค่ะ ขยายพราหมณ์ซึ่งเป็นคำนามค่ะ คำที่สองนะคะ เจ้าปัญญาเป็นคำวิเศษค่ะ ขยายคนซึ่งเป็นคำนามค่ะ สังเกตนะคะว่าคำวิเศษมักจะอยู่หลังคำที่มันขยายค่ะ ต่อไปคำวิเศษที่ขยายคำสรรพนามนะคะ ครูขอยกตัวอย่างหนึ่งประโยคเช่นเดียวกันค่ะ ฉันเองเป็นคนทำ ฉันเองเป็นคนทำ นักเรียนสังเกตคำอักษรสีชมพูนะคะ คำว่าเอง คำว่าเองตัวนี้เป็นคำวิเศษค่ะ ขยายฉันซึ่งเป็นคำสรรพนามค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปคำวิเศษที่ขยายคำกริยาค่ะ ครูขอยกตัวอย่างหนึ่งประโยคเช่นกันค่ะ เด็กๆพูดจาไพเราะ เด็กๆพูดจาไพเราะ คำว่าไพเราะคำนี้แหละค่ะ เป็นคำวิเศษค่ะ ขยายคำกริยาคือคำว่าพูดจาค่ะ ขยายคำกริยาคือคำว่าพูดจาค่ะ ต่อไปคำวิเศษที่ขยายคำวิเศษด้วยกันเองค่ะ ครูขอยกตัวอย่างหนึ่งประโยคนะคะ น้ำในคลองเหลือน้อยจริงๆ น้ำในคลองเหลือน้อยจริงๆ คำที่เป็นคำสีชมพูนี่แหละค่ะ เป็นคำวิเศษค่ะ คำว่าจริงๆ เป็นคำวิเศษ ขยายคำว่าน้อย ซึ่งน้อยก็เป็นคำวิเศษเช่นเดียวกันค่ะ พอจะนึกออกหรือยังคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณาด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปข้อสังเกตนะคะ ข้อสังเกตของคำวิเศษคือมักจะอยู่หลังคำที่นำมาขยายค่ะ มักจะอยู่หลังคำที่นำมาขยายนะคะ ถ้าเป็นคำกริยาอกรรม หรือคำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมาต่อท้าย หรือคำกริยาคุณศัพท์ คำวิเศษมักจะอยู่คำหลังคำกริยานั้นโดยตรงเลยค่ะ แต่ถ้าคำกริยาสกรรม หรือคำกริยาที่ต้องมีกรรมมาต่อท้าย คำวิเศษนั้นมักจะอยู่หลังคำนามที่เป็นกรรมค่ะ จำไว้ว่าคำวิเศษมักจะอยู่หลังคำที่มันขยายก็พอนะคะ นักเรียนจะงงค่ะ ต่อไปมาดูชนิดของคำวิเศษนะคะ จริงๆแล้วชนิดของคำวิเศษมีทั้งหมด สิบ ชนิดด้วยกันค่ะ แต่ครูจะสอนในคาบนี้แค่ หก ชนิดเท่านั้นนะคะ เรามาเริ่มกันที่ชนิดแรกค่ะ เขาเรียกว่าวิเศษบอกลักษณะ หรืออีกชื่อหนึ่งคือลักษณะวิเศษ ลักษณะวิเศษ หมายคำหมายถึงคำวิเศษบอกอาการค่ะ โดยจะบอกลักษณะต่างๆ เช่นสี ชนิด ขนาด รูปทรง กลิ่น รส สีก็สีขาว สีแดง สีเหลืองนี่แหละค่ะ ชนิดนะคะ ก็ชนิดดีไม่ดีนะคะ ชั่วอะไรอย่างนี้นะคะ ขนาดก็อ้วนผอมนะคะ หรือสูงเตี้ยนะคะ รูปทรงก็คืออาจจะมีความอวบนะคะ กลมนะคะ ทรงเหลี่ยม สามเหลี่ยมอะไรแบบนี้นะคะ กลิ่นนะคะ ก็กลิ่นเหม็นกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นฉุน รสนะคะ ก็รส เปรี้ยวหวานมันเค็มนะคะ แล้วก็ความรู้สึกต่างๆค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคที่เป็นวิเศษบอกลักษณะกันค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะที่เป็นวิเศษบอกลักษณะนะคะครูขอยกตัวอย่างหนึ่งประโยคค่ะ เนตรเป็นผู้หญิงที่สวยมาก เนตรเป็นผู้หญิงที่สวยมาก นักเรียนเห็นคำว่าสวยมากที่ขีดเส้นใต้ไหมคะ คำนี้แหละค่ะ เป็นคำวิเศษบอกลักษณะค่ะ นะคะ บอกลักษณะว่าเนตรเป็นผู้หญิงลักษณะไหนนะคะ เนตรเป็นผู้หญิงที่มีลักษณะสวยนั่นเองค่ะ นะคะ สวยมากด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นคำนี้นะคะ เป็นคำวิเศษขยายคำวิเศษอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือสวยเป็นวิเศษคำแรกแล้ว มากก็เป็นวิเศษคำที่สองอีกทีหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ ชนิดที่สองของคำวิเศษค่ะ เราเรียกว่าคำวิเศษบอกเวลา คำวิเศษบอกเวลาหรือกาลวิเศษ กาลวิเศษค่ะ หมายถึงคำวิเศษบอกเวลาค่ะ เช่นคำว่าตั้งแต่ ก่อน เช้า สาย บ่าย เย็น เที่ยง มืด อดีต อนาคต ปัจจุบันนะคะ โบราณนะคะ หรือหัวค่ำหรือดึกนะคะ ปีหน้า ปีก่อนนะคะ เมื่อกี้ ตอนนี้นะคะ คำต่างๆเหล่านี้นะคะ เป็นคำวิเศษบอกเวลาทั้งนั้นเลยค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างประโยคที่เป็นคำวิเศษบอกเวลานะคะ หรือกาลวิเศษค่ะ ครูขอยกตัวอย่างหนึ่งประโยคเช่นเดียวกันค่ะ คุณอากลับบ้านตั้งแต่ปีที่แล้ว เพราะโควิด สิบเก้า คุณอาไม่กลับบ้านตั้งแต่ปีที่แล้ว เพราะโควิด สิบเก้า คำว่าตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยนะคะ เป็นวิเศษบอกเวลาหรือกาลวิเศษค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ อ่ะ เราไปดูว่าคำวิเศษชนิดต่อไปค่ะ ชนิดที่สามนะคะ เขาเรียกว่าคำวิเศษบอกสถานที่ ตำแหน่ง หรือที่ตั้งก็ได้นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสถานะวิเศษ สถานะวิเศษค่ะ เช่น สถานที่ไหนบ้างล่ะ บนค่ะ นะคะ บนหรือข้างล่างนะคะ ขวาค่ะ หรือซ้ายค่ะ ข้างหน้าค่ะ หรือข้างหลังค่ะ นะคะ บอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่แบบนี้เขาเรียกว่าสถานะวิเศษค่ะ เราไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ ตัวอย่างประโยคที่เป็นประโยคบอกคำวิเศษบอกสถานที่ตำแหน่ง หรือสถานะที่ตั้งนะคะ หรืออีกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสถานะวิเศษนะคะครูขอยกตัวอย่างหนึ่งประโยคเช่นเดียวกันค่ะ กระเป๋าวางอยู่บนโต๊ะ กระเป๋าวางอยู่บนโต๊ะ คำว่าบนนะคะ เป็นคำวิเศษค่ะ บอกว่ากระเป๋านั้นอยู่ในสถานที่ใดของโต๊ะค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูวิเศษชนิดต่อไปค่ะ คำวิเศษชนิดที่สี่ค่ะ คือวิเศษบอกปริมาณหรือจำนวนค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ประมาณวิเศษ ประมาณวิเศษค่ะ เช่นคำว่านะคะ เช่นคำว่า น้อย มาก นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จนไปถึงหลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสนเลยค่ะ นะคะ คำต่างๆเหล่านี้นะคะ ที่บอกจำนวนและปริมาณนะคะ เป็นคำวิเศษบอกปริมาณจำนวนชนิดประมาณวิเศษทั้งนั้นเลยค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างประโยคที่เป็นประมาณวิเศษนะคะครูขอยกตัวอย่างหนึ่งประโยคค่ะ เธอกินข้าวเยอะมาก เธอกินข้าวเยอะมาก คำว่ามากที่ขีดเส้นใต้นี้นะคะ เป็นคำวิเศษบอกปริมาณค่ะ บอกว่าเธอกินข้าวมากน้อยขนาดไหนนะคะ เป็นคำวิเศษชนิดประมาณวิเศษค่ะ พอจะตามกันทันไหมคะ ตอนนี้อยู่ที่ชนิดที่สี่แล้วนะคะ ต่อไปเราไปดูคำวิเศษชนิดที่ห้ากันค่ะ คำวิเศษชนิดที่ห้านะคะ เขาเรียกว่าคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะค่ะ บอกความชี้เฉพาะ ถ้ามีคำว่าชี้เฉพาะก็ต้องมีคำว่านิยมะนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านิยมะวิเศษค่ะ นิยมะวิเศษนะคะ บางตำราก็เรียกนิยมวิเศษนะคะ แต่ครูจะอ่านอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ก็คือนิยมะวิเศษนะคะ ชี้เฉพาะค่ะ แน่นอนค่ะคำว่าชี้เฉพาะก็ต้องเป็นคำที่ระบุเฉพาะเจาะจงค่ะ เช่นคำว่านี่ นั่น นั้น โน่น เราไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ ตัวอย่างประโยคคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะหรือนิยมวิเศษนะคะครูขอยกตัวอย่างหนึ่งประโยคเช่นกันค่ะ ที่นั่นขายของที่เธออยากได้ ที่นั่นขายของที่เธออยากได้นะคะ นั่นเป็นคำวิเศษ ขยายที่ค่ะ ที่เนี่ยเป็นคำนามนะคะ บอกสถานที่ค่ะ ขยายสถานที่ว่าสถานที่นั่นนะคะ ขายของที่เธออยากได้นะคะ เพราะฉะนั้นนั่นเป็นคำวิเศษชนิดนิยมวิเศษค่ะ ต่อไปชนิดสุดท้ายของวันนี้ค่ะ วิเศษชนิดที่หกค่ะ คือคำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะนะคะ บอกความไม่ชี้เฉพาะแน่นอนค่ะ ไม่ก็คือจะต้องมีขึ้นต้นด้วยอนิยมวิเศษค่ะ เขาเรียกว่าอนิยมวิเศษนะคะ มีอะอยู่ข้างหน้าด้วยค่ะ อนิยมวิเศษนะคะ แน่นอนค่ะ อนิยมะไม่ ไม่ชี้เฉพาะนะคะ ไม่ชี้เฉพาะ มีคำว่าใครอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ อาจจะมีคำอื่นอีกที่ครูไม่ได้ยกตัวอย่างวันนี้นะคะ เราไปดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ ที่มีคำอนิยมวิเศษอยู่ค่ะ ตัวอย่างประโยคที่มีคำอนิยมวิเศษอยู่นะคะหนึ่งประโยคค่ะ เขาอยากจะไปที่ไหนก็เรื่องของเขา เขาอยากจะไปที่ไหนก็เรื่องของเขาค่ะคำว่าไหนตัวนี้นะคะ ขยายคำว่าที่ที่เป็นคำนามค่ะ ก็คือสถานที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ คือเขาอยากจะไปที่ไหนก็เรื่องของเขาเถอะนะคะคำว่าไหนเป็นคำวิเศษชนิดอนิยมวิเศษ เพราะไม่ได้ระบุสถานที่ชัดเจนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ พอจะเข้าใจคำวิเศษทั้งหกชนิดหรือยังคะ เพราะฉะนั้นเราไปดูแบบฝึกหัดที่คุณครูจะให้ทำในวันนี้กันเลยค่ะ ถ้าใครฟังไม่ทันนะคะ นักเรียนก็สามารถดูคลิปนี้ซ้ำต่อรอบที่สองได้นะคะ รอบที่สาม รอบที่สี่ก็ได้ค่ะ ถ้านักเรียนดูใน YouTube ก็คอมเมนต์ให้ครูได้นะคะ ว่าครูพูดเร็วเกินไปหรือเปล่านะคะ แต่ครูก็ไม่อยากให้มันเยินเยอะค่ะ เพราะนักเรียนอาจจะเบื่อได้ค่ะ เพราะว่าคลิปนี้มันสามารถกดดูซ้ำได้ค่ะ ต่อไปไปดูงานในวันนี้กันเลยค่ะ สำหรับงานในวันนี้นะคะ ครูมีคำวิเศษมาให้แล้วค่ะ ทั้งหมด สอง สี่ หก แปด คำด้วยกันค่ะ มีโจทย์มาให้นะคะ ทั้งหมด ห้า ข้อหรือ ห้า ประโยคด้วยกันค่ะ คำทั้ง แปด คำนี้นะคะ จะใช้ไม่ซ้ำตำแหน่งกันค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนใช้คำไหนไปแล้ว จะไม่ใช้คำนั้นซ้ำอีกนะคะ ให้นักเรียนนำคำวิเศษที่อยู่ในกล่องข้อความสี่เหลี่ยมที่ครูกำหนดให้ด้านบนนะคะ ใส่ลงไปในช่องว่างของประโยคที่มีอยู่ให้สมบูรณ์ทั้ง ห้า ข้อค่ะ โดยจะไม่ใช้คำวิเศษซ้ำกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ พอจะนึกออกไหมว่าแต่ละประโยคควรจะใช้คำวิเศษคำใดได้บ้างนะคะ ตอนนี้ให้ใส่คำวิเศษในประโยคก่อนนะคะ ยังไม่ได้ให้นักเรียนบอกชนิดของคำวิเศษในประโยคแต่ละประโยคค่ะ คงไม่ยากเกินไปสำหรับงานในวันนี้นะคะ มีแค่ ห้า ข้อเท่านั้นค่ะ กับคำวิเศษแค่ แปด คำนะคะ นักเรียนที่จดไม่ทันนะคะ นักเรียนก็สามารถแคปหน้าจอหน้านี้เอาไว้ได้นะคะ ครูจะโชว์ภาพนิ่งเอาไว้แค่นี้ค่ะสำหรับคาบเรียนนี้เกี่ยวกับเรื่องคำวิเศษสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ครูคงต้องขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้มีเวลาทำแบบฝึกหัดค่ะ วันนี้งานไม่เยอะนะคะ ทำลงในสมุดวิชาภาษาไทยอ้ออย่าลืมเขียนวันที่ ชื่อ นามสกุล เลขที่ ก่อนที่จะส่งงานคุณครูนะคะ แล้วก็เขียนลายมือไม่สวยไม่เป็นไรค่ะ แต่ขอให้เขียนให้ครูอ่านง่ายสบายตาก็พอค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูปัทมาธีระทวีสุข คงต้องจบ การนำเสนอคำวิเศษแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คาบหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ภาษาไทยป หก สวัสดีค่ะ